วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนท่าเต้น หนึ่งท่านะครับ ซึ่งผม ได้มาจากการฝึกด้วยตัวเองนะผมเรียกว่าท่านินจาแยกร่างนะครับ เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับโอเค จะมีประมาณนี้ครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ย่อเข่านะครับ แต่ว่าเรามา ก่อนจะมาหนึ่งท่านี้ใช่ไหม มันอาจจะ top rock มาธรรมดานะครับ แล้วก็ต่อปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บตรงปุ๊บเนี่ยพอย่อปุ๊บฉีกตัวออกไปด้านข้าง แล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ย มันจะช่วยในการทรงตัวนะไม่ล้ม แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คล้ายๆกันสลับ เนี่ยกลับมาปุ๊บ ส่วนด้านหน้าก็ อาจจะทำมือแบบไขว้หัวไปอย่างนี้แล้วก็มืออย่างเงี้ย ด้านหน้าไปปุ๊บอย่างนี้ฮะ ขาหลังมันก็ยื่นอยู่ใช่ไหมเราก็ ดัน คือแบบสปริงอ่ะ ปุ๊บพอมันเหมือนขาเตรียมงอใช่ไหมแล้วก็ดันปุ๊บอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องดูด้านข้างนะครับ คือลงมาปุ๊บก็จบนะฮะ ก็เป็นท่าเท่ๆนะที่เอาไปใช้แข่งได้นะ ดูด้านข้างนะครับย่อปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บย่ออีกทีปุ๊บ นะฮะโอเค ก็ลองฝึกดูนะครับท่านี้นินจาแยกร่างนะครับโอเคแล้วเจอกัน